ครับสวัสดีครับ <laughs> เอาคู่คู่แล้วเสร็จแล้วครับภารกิจประคองขึ้นเทเลอร์ครับ อ่าช่วยประคองกันขึ้นเทเลอร์ครับครับประคอง โดยใช้โซ่ดึงครับดึงช่วยครับก็คือว่าให้เขากินกำลังน้อยลงครับ นี่ครับครับ นี่ครับ ครับใช้อาร์มดึงช่วยครับ ช้าๆครับช้าๆครับ ค่อยๆดึงครับ แล้วก็ดึงประคองนี้ครับกำลัง ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย เบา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 พอพอเดินหน้ามา ครับดึงประคองครับ เบียบเบรกอย่าเบรกสิบล้อหน่อยอย่าเบรกสิบล้อหน่อย ติดเครื่องอย่าเบรกอย่าอย่ารอแป๊บต่อแป๊บ ติดเครื่องอย่าเบรกเลย <laughs> รถไหลครับ เอายัง เอายัง ครับประคองขึ้นมาครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นตัวเดินข้างขวาเนี่ยคนขับจะเห็นอ่าถ้าเกิดข้างขวาพังอ่ะคนขับจะเห็นครับ ไม่ได้แล้ว <laughs> ลำบากแล้วลำบากแล้วอย่างนี้ลำบาก ถ้าเปลี่ยนแผนใหม่ครับใช้เข็นขึ้นครับพี่ๆเพื่อน เปลี่ยนแผนใหม่ครับใช้เข็นขึ้นครับ <laughs> เอ่อตะกี้ดึงข้างหน้าไม่ได้ผลครับใช้เข็นขึ้นเนาะ ต้องซ่อมกลับไปซ่อมที่บ้านจะง่ายกว่าครับหรือง่ายอะไรง่าย อุปกรณ์จะโอเคกว่า เดี๋ยว <laughs> ต้องวาง <laughs> ขึ้นได้แล้วครับ <laughs> เออโอ้ลำบากครับตัวเดินพังเป็นยังไงครับนี่ครับ
ขึ้นรถผมไปปาดดินขึ้นสองโมง
ได้ครับได้ครับ นะฮะนี่ครับไปเพื่อเมืองก็ดูครับว่า <laughs> เวลาตัวเดินพังเป็นโอ้โหลำบากแค่ไหนนะฮะนี่ครับ เราก็ต้องช่วยกันครับ ว่ากันไปเขาบอกว่าตอนลงง่ายครับแต่ตอนขึ้นยาก นี่ผู้ผู้ชำนาญการครับ เขาบอกว่าพังมาข้างแล้ว เขาบอกพี่ทรงผมพังมาข้างแล้ว จิ๊บจิ๊บเขาบอก <laughs> ของเขา track ใหญ่กว่าผมครับของเขาเป็น track เจ็ดสิบเซนครับของผมจะเป็น track หกสิบ อ่ะโอเคขึ้นเทเลอร์สำเร็จแล้ว อ่าเอามาช่วย อ่าพี่ๆเพื่อนกันอาชีพเดียวกัน ก็ต้องช่วย อ่าโอเคพี่ๆเพื่อนผมขอจบคลิปไปเท่านี้ <laughs> เออวันนี้ก็ไปคลิปฮาครับมาช่วยเพื่อนๆอ่า เอฟ ซี อ่านี่ครับทุกคนนะที่อยู่เนี่ย เอฟ ซี ผมตรงนั้นเลย <laughs> ติดตามช่องทุกนั้นเลย อ่าบังเอิญครับก็พอมีช่อง YouTube ก็ได้อ่าได้เพื่อนได้พี่ได้น้องได้ญาติไปหมดครับอ่าโอเค ดีครับดี อ่าโอเคครับผมบุญส่งแมคโครตลาไปก่อน เดี๋ยวก็จะย้ายกลับไปหน้างานเดิมครับโอเคครับสวัสดีครับ